สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้จะพามาชมต้นมะม่วงค่ะ มาดูนะคะ นี่นะคะ เป็นมะม่วงเบาค่ะ มาปลูกไว้แต่ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วนี่ก็ ต้นมันก็ประมาณเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สูงขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็มีลูกนะคะค่ะมากับน้องจุ๊บแจง นี่นะคะ วันนั้นจุ๊บแจงก็กินไปแล้วนะคะ
สี่ลูก
4 ลูก
ไม่ใช่หรอก น่าจะห้าลูกว่ามันร่วงมาก็เก็บไปกินเลย
อ๋อเก็บไปกินอีกลูกหนึ่งใช่ไหม
ห้าลูก ใช่ อันหนึงมันร่วงแล้วก็เก็บเลย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็ อร่อย ไม่ค่อยเปรี้ยว
จุ๊บแจงบอกไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ แต่เฟื่องนี้ โอ้ยเข็ดฟันเลยค่ะ กินไปกับน้องจุ๊บแจงนะคะ วันนั้นยำค่ะ ลูกขนาดนี้นะคะ
กำลังอร่อยเอา
มะม่วงเบา
มะม่วงเบามันจะเปรี้ยว
เนี่ยแหละพันธุ์ใต้นะคะ
แล้ว
ปกติแล้วเนี่ย
มันแข็งด้วย
เปลือกมันจะแข็งปกติแล้วมันต้องดองค่ะ ต้องกินดองหรือว่าแช่อิ่มนะคะ ที่เขาเคยขายกันนะคะ เคยซื้อกินเหมือนกันอร่อยค่ะ
เนี่ย
ถ้าดอง
ออกจากต้น
ต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ ก็
เราไม่ได้ถ่ายตอนแรกๆตอนแรกๆเยอะกว่านี้อีก
ลูก ไม่ได้ถ่ายตอนแรกๆ
พวงเนี้ยมันเต็มไปหมดเลย แล้วมัน
นี่นะคะนี่พวงนี้เราก็เด็ดไปแล้วเนาะวันนั้นเราเด็ดไป
ใช่ เดี๋ยวไปกิน
เราเด็ดไปกินแล้ว มันกำลังออกอีก2 ลูกตรงนี้
แล้วด้านบนหัวเรา
ดูตรงนี้ค่ะ
แล้วบน
นี่2 ลูกกำลังออกลูกเล็กๆ แต่
ยัง
สงสัยมันจะติดแค่2 ลูกนี้แล้วล่ะ เพราะว่า ดอกมัน
ไม่มี
แห้งแล้วอะนี่นะ น่าจะเหลืออีก1เหลืออีก
สองสาม
1 2 3 4 5 6 7อ่ะ ได้กินอีก7
เจ็ด
ลูกค่ะ
ได้กินอีกเจ็ดลูก ตอนแรกๆตอนเอามาปลูกใหม่ๆอ่ะหนูนึกว่าแต่มันต้องให้ลูกใหญ่กว่านี้
<laughs>
หนูรอเพราะว่าหนูคิดว่ามันจะลูกใหญ่กว่านี้หนูก็เลย
หนูก็เลยไม่กล้ากินใช่ไหม
ใช่หนูก็เลยรอ
ปีที่แล้วนะคะ
ไม่มีคนกิน
ปีที่แล้วไม่ได้กิน เพราะว่าคิดว่ามันจะลูกใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเราปลูกไว้แต่ปีที่แล้วเนาะ แค่ปีเดียวนะคะนี่
แต่ปีที่แล้วจะเยอะกว่านี้เลยเต็มต้นตรงนี้เลยอะด้านบน
ค่ะ เต็มต้นกว่านี้เลยเหรอ
ใช่ด้านบนลงมาได้
อ๋อ ปีที่แล้วไม่เห็นนะคะ แต่น้องจุ๊บแจงเห็น แต่ว่าไม่กล้ากินคิดว่ามันจะโต ไม่รู้ว่ามันพันได้ใหญ่สุดได้แค่นี้ เนี่ยแค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ
เพราะไม่ได้ถามคิดว่าอยากกินแล้วกลัว
กลัวไม่กล้ากินพอมาสุกแล้วก็ยิ่งเปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยวก็ไม่ได้กินอีกนะ นี่ถ้าที่จริงแล้วถ้ากินลูกที่แบบ ขนาดเนี้ยก็อร่อยอยู่นะ แต่โตกว่านี้อีกหน่อยนึงก็จะไม่เปรี้ยวมากไง
เออ
แต่แบบนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะจุ๊บแจงนะ
อร่อยอันนี้พอกินได้แล้วลูกใหญ่มาก
ค่ะ นี่นะคะนี่พวงดู
โอ้โห มันหนักแล้วตรงนี้
<laughs> มันหนักนะเนี่ยมันหนักพวงเนี่ยนะ
แล้วตรงเนี้ยมัน ก็ยิ่งต่ำลงต่ำลง
เนี่ยมันลูกมันหนักเนี่ยดูดิ
ต้นมันจะใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย
ไม่รู้มันจะใหญ่กว่านี้ไหมนี่ปลูกได้ปีหนึ่งละ นี่ปีที่สองค่ะ
แข็งแรงเลย
ปีที่สองแต่ลูกมันก็ เท่านี้ต้นเท่านี้ก็มีลูกได้นะกินได้ด้วย
ถ้าเกิดต้นสูงกว่านี้น่าจะลูกเยอะเราก็ ปีนขึ้นไปเอาได้ไหมเนาะถ้าไม่มีมดเราก็ปีนได้นะ
นี่ ต้นขนาดนี้แหละกินง่าย <laughs> เด็ดกินเลย
แต่ยางเยอะไปหน่อย
ยางเยอะ แต่เปรี้ยวสะใจนะ
แต่ยังไม่สะใจของหนูเลย
โอ้ยังไม่สะใจจุ๊บแจงจุ๊บแจงสายเปรี้ยวค่ะสายเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวพ่อ
ตอนนี้เป็นมะม่วงเล็กๆแล้วก็
สามารถ
กินเนาะยำกินอร่อย กินแบบเปรี้ยวๆวันนั้นก็กินด้วยกันสองคนถาดหนึ่ง
สะใจเลย แต่น่าจะสะใจป้า แต่ยังไม่สะใจของหนูเลย
โอ้ ยังไม่ใส่ใจหนูนะคะ แต่ป้าเฟิร์นนี่ก็จะชอบกินมะม่วงแก้วค่ะมะม่วงแก้วนี้ก็จะไม่เปรี้ยวมาก
แต่ถ้าปลูกสองต้นก็น่าจะ อร่อยเลย
เอาสองต้นมารวมกันผสมกันอร่อยนะคะ
เมื่อวานไปเอามะม่วงมันกับมะม่วงเปรี้ยวต้นนี้มา ยำรวมกันก็อร่อย
เป็นยังไงอร่อย
อร่อย
คลิปนี้ก็พามาชมต้นมะม่วงเล็กๆนะคะนี่ค่ะ ต้นเล็กๆเท่านี้ก็ได้กินนะคะคลิปนี้เราก็จะลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย